สวัสดีครับ กลับมาพบกับ NatWarm Channel นะครับ วันนี้มา special วันนี้วันนี้แอนแนทขายของที่งานเขาคอสกินะครับ วันนี้เรามางาน EV Meeting นะครับ ก็เดี๋ยวผมเป็นตัวแทนแอนแนทด้วยครับเป็นแอดวอร์มนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูในบรรยากาศในงาน เดี๋ยวพาดูรอบๆเนี่ยวันนี้พี่ๆ EV มากันเยอะเลย เดี๋ยวไปชมกัน โอ้พี่พี บี วาย ดี มากันเยอะเลยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ฮาราจูกุนะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปลงทะเบียนนะครับ โอ้ มีวอลโว่มาด้วยนะครับ แล้วก็นี่แก๊งพี่ๆ ไอ เอ็กซ์ สาม นะครับ สวยเชียว ไปไปเดี๋ยวนี้มีเทสลามา อ้าว มี เอ็ม จี แซด เอ วี มาด้วยนะครับ โอ้โหคึกคักเชียว ไป เดี๋ยวรีบเดินไปกัน
แซงไปเรียบร้อยแล้ว
เมื่อสามปีที่แล้วเนี่ยผมภูมิใจมากเลย
ทำไมฮะ
เพราะว่า เอ็ม จี แซด เอส อี วี เยอะสุดในประเทศ
อ่า
เออเพราะไม่มียี่ห้ออื่นเลย แล้วใครที่เริ่มใช้ตั้งแต่เป็นคนแรกๆพี่ ไม่รู้ใครมันอุตริไปใช้เมื่อสามปีที่แล้วอ่ะ ผมว่าน่าคุ้นๆเหมือนกันนะคนนี้ พี่ผมอยากจะด่ามันมากเลยขับกรุงเทพเชียงใหม่สองวันบ้าป่ะ
ขอกระจกหน่อยขอกระจกหน่อยครับขอกระจกหน่อย ขอดูมือแก๊ง เอ็ม จี หน่อย
อ่ะ เอ็ม จี เอ็ม จี ยกมือ
เอ็ม จี เอ็ม จี เอ็ม จี โอ้
ไหนไหนแอดมินเพจมวย เอ็ม จี ยกมือ มาป่ะมาป่ะมาป่ะ ถ้ามายกมือได้ถ้ามายกมือได้เราไม่ว่าเราไม่ว่า
ไม่เตรียมพี่บอกแล้วไงว่าให้อัปเดต
เยอะก็
อ่ะแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อแอร์นะคะ ก็จริงๆก็เอ่อทำงานอยู่ที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตก็คืออยู่ในหน่วยงานที่พัฒนาสถานีชาร์จของกฟผนะคะ หลายๆท่านอาจจะได้มีโอกาสใช้สถานีของกฟผที่ชื่อ Elex by แกะแล้วก็หลายๆท่านอาจจะดาวน์โหลดไว้แล้ว ซึ่งใช้งานผ่านแอปพลิเคชัน Elex
ใครเคยใช้ Elexa บ้าง Elex Elex
ขอเอฟ ซี Elexa หน่อยค่ะโอ้โหเต็มเลยนะคะเต็มเลย
อ่า Elexa นะครับ
ก็สำหรับใคร
ดีไหมดีไหม เอ้ยแรงแรง แรง
อะไรนะคะเนี่ยน่ากลัวแล้วหนึ่ง
อ่ะปีนี้ อยากรู้ไหมว่าปีนี้ Elexa จะมีแผนขยายขนาดไหน
กดดันแล้วหนึ่ง
เอาเราอยากรู้ไงเราอยากรู้คนทำ
ไอเดี๋ยวเราเราเล่าในภาพรวมๆอย่างเงี้ยเพราะว่าพูดไปเดี๋ยวจะกลายเป็น commit ตัวเลขงั้นแต่ว่าแน่ๆเลยเนี่ยค่ะในภายในเดือนสองเดือนนี้ก็จะมีสถานีขึ้นอีก สามสิบถึงสี่สิบ สถานีเลยนะคะ จริงๆตัวเลขเนี้ยพูดได้เพราะว่าพี่ๆรองผู้ว่าได้ให้ข่าวไปแล้วนะคะปลายปีนี้เนี่ยตั้งใจจะตั้งเป้าสถานีเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ สถานีเลย
พี่ถามหน่อยเนี่ยเมื่อกี้ก็บอกว่าไอตอนที่ปีที่แล้วอ่ะมันมีตัวเลขก้าวกระโดดอย่าง บี วาย ดี
อ่าใช่ใช่
บี วายดี ขึ้นมาพรวดอย่างเงี้ยมีผลไหม
อ่ะอันนี้อันนี้เล่าให้ฟังเลยถ้าย้อนกลับไปเมื่อตอนสองปีที่แล้วนะคะเราดูสถิติการใช้สถานีเนี่ย สองปีที่แล้วเนี่ยสามวันคันหนึ่ง
คือปกติ
สองวัน
อันนี้ผมพูดก่อนนี้นะเวลาเราจะทำธุรกิจอ่ะสมมติเราอยากจะลงทุนเครื่องชาร์จถูกไหมเราก็ต้องมาดูว่าหลังบ้านเนี่ยเราตั้งตู้ไปมีคนมาใช้บริการเราหรือเปล่า
คันหนึ่ง ใช่ใช่ค่ะ
เมื่อปกติคือสองปีที่แล้ว
สองปีที่แล้วเนี่ยสองสองสองวันมาคันหนึ่ง
สองวันหนึ่งคันนี่คือความถี่
ค่ะมาวันนี้เนี่ยเรียกว่าจุดที่พีคๆเลยนะคะวันหนึ่งเนี่ยเกือบยี่สิบคัน
นะครับ วันละยี่สิบคัน
อันนี้คือเอาแบบข้อมูลสถานีที่ขายดีๆนะคะอย่างจังหวัดใหญ่ๆอย่างเชียงใหม่ชลบุรีอะไรเงี้ยเนาะซึ่งอันนี้คือแค่ค่ายเดียวนะคะซึ่งจริงๆค่ายอื่นเนี่ยถ้าเราจะเห็นอย่างพี่ๆเพื่อนๆที่ไปใช้เนี่ยเราเริ่มเห็นคิวเริ่มเห็นคนเข้ามาชาร์จพร้อมกันอย่างนี้คือ
อ่า
นะเพราะงั้นเนี่ยจริงๆในเรื่องของการขยายสถานีจริงๆเราพูดในภาพรวมเลยอาจจะด้วยอยู่ในแวดวงนี้นะคะก็จริงๆไม่ว่าค่ายสีเหลืองสีเขียวสีฟ้าอะไรเนี่ยนะคะเขาก็มีแผนที่จะขยายสถานีชาร์จแน่นอนอยู่แล้วนะแต่ละค่ายนี่ก็จะมีการออกมาประกาศแล้วว่าปีนี้จะขยายกี่สถานีแล้วก็แน่ๆก็คงจะเป็นในส่วนของ ดี ซี Quick Charge เพื่อให้ผู้ใช้เนี่ยมั่นใจได้มากขึ้น
อ่า
แต่เราจะแชร์นิดนึงว่าอีกหน่อยเนี่ยคือโอเคสถานีที่อยู่ตามสถานีบริการน้ำมันเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นแล้วจากผู้ให้บริการหลักที่เอ่อเพิ่มจุดชาร์จแต่อนาคตเนี่ยมันก็จะมีจุดชาร์จในรูปแบบอาจจะไปตั้งในพื้นที่ third place
เออพี่ถามหน่อยเนี่ยอย่างตอนนี้คนที่ใช้ บี วาย ดี อ่ะ เพราะว่าอ่ะทุกคนนะครับเราจะเห็นว่าจุดชาร์จของรถเนี่ยแต่ละที่แต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกัน วันนั้นฮามากที่พี่คุยกับน้องแอร์
สายสั้นเหรอคะ
นะครับ เราเห็นรถน้ำมันไปจอดช่องรถไฟฟ้าเราทำยังไงครับ
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปไปโพสในกลุ่ม EV วันนั้นครับเราเห็น บี วาย ดี ไปจอดในช่องรถน้ำมันเพื่อจะดึงสายชาร์จมาเข้าด้านข้าง เขาถ่ายคืนบ้าง เรียบร้อยเลยก็เลยถามว่าไอ้เรื่องสายชาร์จเนี่ยมันยังไง
อันนี้ อันนี้เข้าใจค่ะเพราะว่าต้องบอกว่ารถแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อสายเนี่ยอย่าง เอ็ม จี อยู่ข้างหน้า Aura นี่อยู่ด้านข้างหน้าแต่ด้านซ้ายใช่ไหมคะแต่ละคันนี่คือไม่เหมือนกันเลย Volvo Tesla ไม่เหมือนกันเลยค่ะจริงๆตอนแรกเนี่ยก็เป็นความ challenge ของผู้ที่ตั้งสถานีเหมือนกันว่าจะกำหนดสายทางไหนตอนนี้จริงๆที่พี่ๆจะโพสต์รูปก็ดีหรือแชร์กันก็ดีเนี่ยจริงๆในแง่ผู้ให้บริการเองก็เก็บข้อมูลและจริงๆ จุดตำแหน่งตั้งตู้ก็มีผลเหมือนกันประกอบกับความยาวของสายนะก็คิดว่าอนาคตปัญหาเรื่องนี้ก็จะหมดไปเพราะว่าเราเก็บ feedback แล้วเราเห็นแล้วว่าบาง site เนี่ยสายมันสั้นไปจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ
ขออนุญาตเสริมน้องแอร์นะครับ นอกจากเรื่องเออสายแล้วเนี่ยมันมีเรื่องของท่าในการจอดด้วย ถ้าเราสังเกตใครที่ไปดูตาม
อ่า
อินเทอร์เน็ตในต่างประเทศจะเห็นว่าวิธีการเข้าจอดในต่างประเทศเขาไม่ได้เอาหน้าทิ่มเข้าไปหาตู้แบบเราถูกไหมเขาจะจอดเอารถด้านข้างเข้าไป เพราะฉะนั้นการจอดด้านข้างเนี่ยไม่ว่ารถจะช่องชาร์จจะอยู่ด้านหน้าหรือด้านข้างเนี่ยมันจะ service ได้หมด อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่อาจจะในอนาคตเนาะทางผู้ให้บริการเขาอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนตรงนี้นะครับ
ใช่ใช่ค่ะก็อยากจะบอกว่าในแง่กลุ่มคนใช้รถอะเรื่อง EV ก็เป็นเรื่องใหม่แต่ถ้าเรียนตามตรงในแง่ผู้ให้บริการเราเองก็เรียนรู้ไปกับรถไฟฟ้าที่เข้ามาใหม่ๆเหมือนกันยอมรับตามตรงค่ะว่ารุ่นใหม่ๆบางทีเราเจอที่เราจะเห็นว่าตู้ไม่รองรับเฟิร์มแวร์รถอะไรเงี้ยจริงๆฝั่งผู้ให้บริการเองก็เก็บ feedback แล้วเราก็พยายามที่จะแก้ปัญหากันไปนะคะอยากให้ทุกคนเวลาที่มีปัญหาอะไรเงี้ยก็แจ้งกับจะ call center ก็ดีหรือผู้ให้บริการก็ดีโดยตรงเพื่อที่เราจะได้พัฒนาไปด้วยกันเพราะว่าแม้กระทั่งรุ่นเดียวกันเองเฟิร์มแวร์คนละรุ่นก็มีซึ่งก็จะส่งผลต่อการใช้ตู้อะไรเงี้ยค่ะเพราะงั้นก็เอ่อมีอะไรก็อยากให้ติดต่อ call center ของแต่ละค่ายแล้วก็อยากจะเอ่อให้แชร์อีกนิดนึงก็คือว่าเวลาติดปัญหาอะไรเนี่ยพยายามนะคะอย่ากดปุ่มฉุกเฉินถ้าไม่จำเป็นนะคะเพราะว่ามันเหมือนกับว่าพอเราเอ่อไปกดปุ่มนี้มันเหมือนเราเปิดคอมแล้วเราดึงปลั๊กเลยอย่างเงี้ยค่ะมันอาจจะยิ่งถ้าบ่อยๆปุ๊บเนี่ยมันอาจจะทำให้ตู้เนี่ยขัดข้องได้
อ่า อ่ารวน
ถ้าติดปัญหาอะไรเงี้ยค่ะให้ติดต่อ call center ของแต่ละค่ายเลยเพราะว่าจะได้เพราะจริงๆน้องแอดมินโอเปอเรเตอร์เนี่ยเขาจะมีขั้นตอนในการแก้ปัญหาอยู่นะคะการเพราะว่าจริงๆอยากจะบอกว่าตู้ชาร์จตู้หนึ่งเนี่ยราคาเนี่ยก็ราคาพอๆกับรถแหละค่ะเพราะงั้นเราต้องช่วยกัน
ราคาเป็นล้านนะ
<laughs> เราต้องช่วยกันนะคะฝากฝากด้วยนะคะเพื่อที่ผู้ใช้คันถัดไปเนี่ยก็จะได้ใช้งานได้อย่างต่อเนื่องค่ะ
เฮ้ย
แล้วแล้วก็คุณแอร์เนี่ยในบางโอกาสนะครับคุณแอร์ก็จะไปทำหน้าที่เป็น call center เองด้วย
พี่อย่าพูด
อ่า
เพราะฉะนั้นนะครับใครที่จะโทรไป complain อะไร
ไม่ใช่แล้ว
Elect by EGAT นึกถึงหน้าคุณแอร์ไว้นะครับแล้วก็เบาๆนิดนึงนะครับ
ฮะ
มีคำถามเชิญครับ
คืออยากจะฝาก พี่ๆช่วยสื่อสารผู้ประกอบการด้วยว่า
ครับ
สถานีชาร์จเนี่ยอยากให้มีหลังคาด้วย
อยากให้มีหลังคาด้วย
ปัจจุบันบางค่ายมีแล้วแต่ปัจจุบันยังไม่มีผมว่า
หลังคาไปถึงหลังคามีเผื่อคน จอดไง
Elect by EGAT มีหลังคานะคะ
ใช่ คืออันนี้ห่วงคือเรื่องหน้าฝนที่จะถึงเพราะว่าก็จะมีปริมาณรถใช้เยอะขึ้น
อ่า
คือเข้าใจว่าโดย เทคโนโลยีเนี่ยมันน่าจะชาร์จตอนฝนตกได้ แต่ผมว่ามันน่าจะมีปัญหาเยอะเลยในหน้าฝน
ตู้ละล้านได้หลังคาคงไม่กี่ตังค์มั้งนะฮะแต่เราอย่าบอก
ก็ก็เข้าใจ
ของ
อย่าบอก
ค่ะจริงๆมันเป็น journey ของ
ของ Elect by EGAT จะมีหลังคาทั้งหมดเลยเพราะว่า
แต่อีเล็กมี
เฉพาะสถานีจุดหนึ่งก็หลายล้านสี่ห้าล้าน
ไม่เราแต่แต่เราเข้าใจในแง่ผู้ใช้งานแหละเพราะเราก็ใช้รถยนต์ไฟฟ้าเหมือนกันคือจริงๆต้องบอกว่าตู้กับรถเนี่ยเวลาเราชาร์จเนี่ยมันจะมีโปรโตคอลที่สื่อสารกันตลอดแล้วก่อนที่ตู้จะจ่ายไฟเนี่ยค่ะมันจะมีการสื่อสารกับรถว่าปลอดภัยหรือเปล่ามีการเช็ค insulation ต่างๆมีการเช็คค่าการคำนวณค่าโอห์มเนี่ยว่าได้มาตรฐานไหมตู้ถึงจะปล่อยไฟถ้าเราจะเห็นค่ะว่าเอ้ยฝนตกชาร์จได้ไหมจริงๆคือ
อ่า
ตู้เนี่ยจะคุยกับรถตลอดถ้าปลอดภัยยังไงก็ชาร์จได้แต่ว่าในแง่บางทีถ้าฝนตกอย่างเงี้ยมันก็อาจจะลำบากหน่อยซึ่งเข้าใจได้
เข้าใจ คนมันก็กังวลนะครับเห็นวันนี้น้องแอร์มีรางวัลมาแจกนี่ ไอ้มันต้องมีเรามีอ่ะใครอยากได้รางวัลจากอีเล็กบ้างโอ้โหเอาไม่อยากได้ไม่อยากได้ อ่ะ
ไม่อยากได้เพราะชาร์จฟรี
รางวัลก่อนรางวัลรางวัลคืออะไรครับ
ชาร์จเสร็จแล้วกลับบ้านเลย
รางวัลเป็นคูปองส่วนลดการชาร์จสถานี Elex by แกของเรามูลค่า หนึ่งร้อย บาทนะคะ ใช้ได้กับ Elex by แกทุกสาขาเลยนะคะ
เอ้ ย
วันนี้ขนมา ยี่สิบ ใบค่ะ ยี่สิบ ใบ
มียี่สิบใบ อย่างนี้ผมว่าก่อนจะแจกเรามาร่วมเล่นเกมกันคือวันนี้ผมเชื่อว่าในกลุ่มคุณเนี่ยจะมีคนใช้รถมากกว่าหนึ่งแบรนด์นะครับดังนั้นคุณจะได้รู้ว่าแต่ละค่ายมีปัญหาใช้แล้วเจออะไร และอยากให้ปรับปรุงนะเราไม่บ่นด่าอย่างเดียวเราต้องปรับปรุงด้วยเผื่อผมจะได้ไปช่วย follow กับค่ายรถให้เนาะดีไหม อ่ะรถโอเคพร้อมกันที่ลานจอดนะครับประมาณสี่โมงเย็นนะฮะสำหรับใครที่อยากจะพักเบรกซื้ออาหารกินขนมกินกาแฟสามารถหรือจะอยากจะมาชมรถกิจกรรมตรงนี้
อ่าโอเคครับ นี่เรามาถึงในส่วนของ Retro Go EV นะครับ ก็เป็นการนำรถ Retro เนี่ยมาทำเป็นรถ EV โอ้โหในส่วนมากนี่เป็นของตัว Honda นะครับ ไอ้ยะ สุดยอดจริงๆ นี่แล้วเรามาดูข้างหลังนะครับ นี่ก็จะมีที่ชาร์จ อ่านะครับ เป็นตัว เอ ซี ก็วันนี้อย่างที่พวกเราบอกเนี่ยก็คือมาใน EVmeetDay นะครับ ก็หลากหลายนะครับ นี่มี ไอเว ด้วยนะครับ เห็นไหมเป็น ไอเว นะครับ ไอเว ยู หก แล้วก็เมื่อกี้เจอที่สุดนะครับนี่ตัว โอรากูดแคทนะครับ ผีพิสชาชิโอนะครับอ่านี่ไปติดตามของที่สุด ที่สุดของเรื่องรีวิวได้ อันนี้ช่องผมชอบดูของเขาบ่อยๆ มากเลยนะครับ แล้วก็มาที่ตัว บี วาย ดี ตัวนี้ก็มีอัปเดตเครื่องเสียงนะครับ ได้ได้นี่บรรยากาศในงานนะครับ EVmeetDay ก็แบบโหคึกคักมากมายนะครับ ตอนนี้เราก็เก็บภาพบรรยากาศนะครับ พี่ๆหลาย ๆ ท่านที่ได้ใช้ตัว EV นะครับ ก็ขอบคุณสถานที่นะครับฮาราจูกุไทยแลนด์ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราพาเดินกันต่อนะครับอ่านี่มาเดินหน้าครับนี่โอรากุดแคทนะครับ นี่นะครับเป็นที่จุดสนใจของ นี่ เอ็ก ไอ เอ็กซ์ นะครับ โอ้พี่แต่ท่านกำลังนี่กันอยู่เลยนะครับ โอ้ ฮีโร่ล่า พี พี เอ็ม นะครับไล่กันมาเรื่อยๆ อ่าสีนะครับไปที่สนใจของหลาย ๆ ท่านเลยนะครับ ตัว ไอ เอ็กซ์ แล้วก็มีนี่เนต้านะครับเนต้าก็อยู่ด้านนี้นะครับ ที่ผมก็ชอบนะ ดูน่ารักดีนะครับในส่วนของเนต้า นะ การใช้งานนะครับ ก็เหมาะกับการขับรถ ทั่วไปเนาะ อันนี้ก็ อ่านี่พลาดไม่ได้นะครับสำหรับตัวของมอเตอร์ไซค์นะครับเพราะมีมาหลากหลายนี่โอ้เท่เฉียวเห็นไหมครับ นะ ก็เราก็อยากให้มี รายการนี้มาเรื่อยๆนะครับก็เฮ้ย เปิดเราเจอใครนะครับพี่เอสวัสดีครับ
ครับอันนี้อันนี้อะไรเนี่ย
ก็อ่านไปเรื่อยๆพี่
เอานี่ไม่ได้ไลฟ์ใช่ไหม
<laughs> ใช่ไม่ได้ไลฟ์
อ่าโอเค สวัสดีครับ
ดีครับนี่
ช่อง NatWarm Channel ฮะ
ใช่ครับใช่
สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่เอนะครับ จากช่องเล่าเรื่องรถครับ
นี่ครับโอ้ ติดตามช่องนี้มาตลอดเลยนะครับแล้วพี่เอเป็นแรงบันดาลใจให้นะครับ
อ่า แหมอ่าฮะ อ่าเป็นไง สรุปจะละมาจะสัมภาษณ์ใครวะพี่เอสัมภาษณ์
สัมภาษณ์พี่เอนี่นะครับผมเป็นสัมภาษณ์พี่เอนี่นะครับเป็นไงบ้างพี่เอวันนี้
วะ วันนี้เหรอก็ถือว่าการจัดงานไอ EVmeetDay เนี่ยถือว่าใช้ได้นะ เพราะว่าคนเยอะมากเลยนะครับ
อืม
ก็อย่างที่เห็นอยู่เนี่ย แล้วทุกคนมารุมมาตุ้ม ไอ เอ็กซ์ เลยอ่ะ
โอ้โห
นะฮะ
ใช่เมื่อกี้ผมเดินมาแล้วแบบ ผมว่ามันทรงมันสวยนะพี่เอ๋พี่เอ๋ก็รีวิวแล้วเนาะเนี่ยแวะไปดูได้นะครับ <laughs> ทำไมพี่
นี่ เจอ เบื่อมันมากแล้วอ่ะ ไอ เอ็กซ์อ่ะ อะ
หลายรอบเกินนะ
ผมเจอไอเอ็กซ์นี่ชนิดที่แบบ
พี่พี่เองสวัสดีครับ
ครับ
เจอแบบยังไม่ได้ขับด้วยนะ แต่ได้นั่งมาตลอด และเห็นมันมาตลอด แล้ววันนี้ก็ยังเห็น
ใช่
ไอเอ็กซ์
เห็น
กับพี่ติ่งอีกนะฮะ
มันเป็นมันเป็นมันเป็นตัวที่เป็น
ดีดี
iconic ไง iconic เอส
iconic
ยู วี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ็กซ์เอ็มก็ดี
เดี๋ยวผมผมตามช่วงนี้ผมตามพี่ติ่งบ่อยเขาคันนี้เลยนะพี่
เอ็กซ์เอ็มโอ้โหเอ็กซ์ เอ็ม ก็ดี
เอ็กซ์ เอ็ม แพงไปหน่อย
เอ็กซ์ เอ็ม ฮะเฮ้ยไม่สิบห้าล้านได้ทุกอย่างเลยนะ
ไม่แต่มันเป็นเป็นอ่า plug-in ไหมพี่
วี แปด นะ
เฮ้ยพี่
โอ้ยไม่เป็นไรเราเราเสียง
วิ
iconic sound อย่างเดียวพอ
เอ้
เอ้ย
แปดของแท้เราเสียง
ย
วี แปดท่อ
iconic sound
quad เลยนะ
โอ้ย
quad ไปแม่ง
เกรงใจตำรวจ
เกรงใจตำรวจ
เออเกรงใจตำรวจ
แม่งคิดดูดิ แม่งซัดบนถนนแม่งจะดังขนาดไหนไม่รู้นะฮะ
นั่น
ครับ
อ่ะเออ
แวะไปดูกันได้นะครับมีช่องพี่ติ่งครับ TIY นะครับมา
ใช่ครับอะไรเอ็กซ์ เอ็ม วี แปด เนี่ยนะ
เอ็ม แปดไม่น่าจะเห็นครับ
โอ้ยังเหรอครับยังยังยัง
เอ็มไม่น่าจะได้เห็นครับ
เออ อ่าก็ไปดูใน ไอ เอ็กซ์ พี่ติ่งนะ
ได้เอกได้พี่ติ่งได้นะครับ
ไอเอ็กซ์นี่นี่นี่พี่ติ่งเอา ไอ เอ็กซ์ มาเหรอ
ใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปคืนมา
โอ้ โอเค
มาแค่วันเดียว
อ่า
อ๋อ
เนี่ยผมจะขอ ไอ เจ็ด มาแต่ว่าเขาบอกว่าคิวแน่นมากเลย
ไอเจกรู้สึกจะอยู่กับพี่ฉางหรือหรือยังไงสักอย่าง
ใช่ใช่
ไอ้ยา
หนึ่งเออ
แล้วเขาถามว่างานอะไรผมก็เลยส่งโปสเตอร์งานนี้ไปทีแรกเขาจะ
เออ เออ
อ่
ให้มินิมา
อ่าอ่า
า
เฮ้ยโหงาน
มินิมันดู
งานใหญ่แน่นะวิโอเคเอา
เอ
เอ็กซ์ ไปเลยกัน
อเออเออนะฮะพี่จอนก็ส่งคันนี้มาให้นะ
โอ
นะครับอ่ะ
้
อ่ะไงต่อครับน้อง
อ่ะ ก็เดี๋ยวก็คงจะแบบเก็บภาพบรรยากาศในงานนะครับแล้วก็ต้องจริงๆต้องวันนี้ต้องขอบคุณหลายๆท่านด้วยทั้งพี่ติ่งพี่ดนพี่เบล
อ่าฮะ อ่า
ขอบคุณที่อุตส่าห์มาชมกันนะครับ
อุตส่าห์มาชมปะกลับบ้านเถอะ
ไป เอ้ยยังพี่ยังยัง
ไกลไงคือเรารู้ว่ามันไกลมากอ่ะ
ไกลไกลไกล
โอ้ไม่เป็นไรแล้วครับพี่ถือโอกาสหนีเอ้ยไม่ใช่เอ้ยไม่ได้หนีเมียมา
อ่าฮะ หนีมีมาใช่ถูกต้
อ่า
ดูจาก
องครับ
อย่าอ่าอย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 ่า
สีหน้าก็รู้ว่า
และสาวๆในนี้เพียบเลยนะน่ารักน่ารักมามองตึ้มเลย
เอ้ยไม่ไม่มีไม่มีผม
ผมไม่ได้มองเลย
อะไรเงี้ย เออนะฮะ
ผมว่าแต่ คนที่นั่งเลยไม่มองเลยพี่
อ่ะ โอเค
ก็วันนี้ขอบคุณมากนะครับพี่ๆทั้งสองท่านแล้วก็เดี๋ยวไว้เรา
ครับ
โอกาสหน้าเราก็จะแวะเวียนมากันอีกนะครับก็อยากให้มีกิจกรรมอย่างนี้มาเรื่อยๆ
ครับผม
คิดว่าน่าจะถ้ากระแสตอบรับโอเคก็น่าจะน่าจะมีเรื่อยๆอย่างน้อยแบบปีละ
นะครับ
อ่า
ครั้งสองครั้งเนี่ยฮะ
ปีละครั้งสองครั้งเมื่อที่พี่ติ่งกลับมาอยู่ที่ไทยนะครับ
โอ้ยไม่ผมไม่มาก็ต้องจัดครับผมไม่มาก็ต้องจัด
ไม่จะจัดไม่ได้ถ้าพี่ติ่งไม่อยู่ครับ
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว
เอจะดันแบบนั้น
มาก็จะไม่
โอเค ได้แล้วขอบคุณพี่ๆสองท่านมากนะครับสวัสดีครับว้าวมาถึงตอนนี้นะครับโอ้ตัวนี้เป็นยังไงบ้างครับเนี่ยตรงนี้
โอเค ไปครับ
ก็
เป็น
ครับ
นะครับอันนี้เลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับจาก
สวัสดีครับ ครับผม
NatWarm Channel ครับ วันนี้ก็แวะมา
ครับผม อ่า
งานตัว EVmeetDay
ครับ
ก็เดินมาตรงนี้เห็นว่า โอ้โห
สะดุดตานิดนึง
สะดุดตามากเลยครับ แบบ
ครับ
เป็นไงบ้างครับสำหรับคันนี้ครับ
สำหรับคันนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวโมอ่าเหมือนกับเป็นสามล้อไฟฟ้าครับ
อืม
ที่เป็นทรงมีหลังคาครอบ อันนี้จะเป็นแนวเหมือนกับเป็น toy ครับ คล้ายๆของเล่นเนาะ แต่ว่าในส่วนของตัวอ่าสเปคของเขานะครับ วิ่งได้ สี่สิบถึงห้าสิบ โลเลยนะครับความเร็วก็อยู่ที่
อืม
สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
โอ้ว้าว
นะครับ ตัวนี้นะครับสามารถนั่งได้สูงสุด สอง คนนะครับ แต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องของไซส์เล็กนิดนึงนะครับ
อืม
แล้วก็ในส่วนของหลังคาตัวนี้เปิดปิดได้
ไอ้ยะ
อ่า
อ่า
แล้วก็บวกกับนะครับ ด้านหลังนี้มีตัวกระเป๋านะฮะ
อ่า
อ่านะครับ สามารถเก็บของได้นะครับ เหมาะกับการใช้งานในหมู่บ้านครับ เลือกได้ทั้งหมด สาม สีครับในส่วนของตัวเริ่มต้นนะฮะหก
อ่า
หกหมื่นเก้า แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวที่มีหลังคาครอบแบบนี้
โอ้ยราคาดีด้วย
คือ เจ็ดหมื่นเก้าพันเลือกได้ทุกสีเลย
อือฮึ
สั่งทำสีได้
โอ้
นะครับผมใช่
โหงานเนี้ยบมากเลยครับ คือแบบ
นะครับ
เฮีย
ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ลิเธียม
อ่ะฮะ
ถอดแบตเตอรี่ออกไปชาร์จได้ด้วยนะครับอ่า
โอ้สวยมากครับโอ้ท่าน
ถ้าเกิดว่าสนใจนะครับ สามารถสอบถามที่ อี วี Life Thailand ได้เลยนะครับ
อ่านี่ครับ โอ้ตรงก็จะมีอันนี้ใช่ไหมครับ นี่ อี วี Life Thailand
ถูกต้องครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของหน้าสาขาของเราครับ
นะครับ อ่าครับ ก็เพื่อนๆที่สนใจก็ไปไปได้ตามนี่เลยนะครับ เนี่ยผมเดี๋ยวผมส่งลิงก์ส่งอะไรไว้ข้างล่างตอนตอนทุกคนดูนะครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณทาง อี วี Life Thailand มากนะครับที่ให้โอกาสทาง
ยินดีครับผม
NatWarm Channel มา
ได้เลยครับยินดีมากครับ
ชมมาคันนี้นะครับ โอเค สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
อ่าเดี๋ยวมาดูด้านหน้าของ i w a ยู หก นะครับ อืมทรงสวยเลยละทีเดียว เมื่อกี้เราดูผ่านด้านหลังไปแล้วนะครับ โอ้ยด้านหน้าเป็น แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ทรงแบบสวยมาก อืม เอามาดูด้านข้างนะครับ นี่ครับ นี่ ก็ โอ้ยางคอนติซะด้วยนะครับอันนี้นะครับนี่ครับเป็นทรงสวยมากผมรู้สึกว่าผมเหมือนถูกชะตาเลยทีเดียวโอ้โหเดี๋ยวเราต้องมาดูซะแล้วว่าภายในกันเป็นยังไงบ้างเอ๊ะน่าจะเห็นภายในได้นะ เดี๋ยวผมขอดูหน่อยนะครับ นี่นะครับปึ๊บนะชึบอ่ะปึ๊บว้าวโอ้โหโอเคนะ นี่นี่นี่มีตรงนี้ด้วยนะครับเห็นไหมครับอ่าฮะโอเคเลยนะครับ ข้างในก็กว้างขวางเนาะข้างบนนี้เป็นอย่างนี้ด้วยนะครับอ่ะโอเคครับ เอามาดูด้านหน้ากันหน่อยนะครับโอ้โห ว้าว โอ้แปลกมากเลยครับ ให้ได้ดูนี่ตรงคันเกียร์ไหมครับ อืม โหเป็น panoramic ด้วยนะครับอ๋อเป็นเบาะ bucket seat นะครับอ๋อเบาะนุ่มดีด้วยล่ะ พวงมาลัย multifunction นะครับ ช่องแอร์ช่องอะไรอ่าโอเคเลย โอ้นี่นี่ครับมีเชียร์ไล่ระดับด้วยนะครับอืมสวยครับสวยมาก แอร์อ่านี่ ได้อยู่นะครับ ก็น่าจะเป็นเป็นตัว เอ ซี แล้วก็ตัว ดี ซี นะครับด้านหน้า โอเคครับก็คร่าวๆนะครับแหมสวยจริงๆครับคันนี้ ว้าว โอ้โห สวยครับพี่ <laughs> สวยมากสวยมาก โอ้โห เยอะมากนะครับวันนี้โหพี่พี่ บี เอ็ม แต่ผมก็เคยลองนะคัน ไอ เอ็กซ์ สาม นี่ใช้ได้เลยทั้งช่วงลงช่วงล่างสมกับ จริงครับ โอเคมาก ว้าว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  โอ้โห สุดยอดครับ โอ้โห โอ้โห อ่านี่ครับเทสลางามๆนะอ่ะอันนี้พี่ติ่งเนี่ยนะอี โอ้มันทั้งรอจริงๆนะครับคันนี้อ๋อ ไอ เอ็กซ์ นะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ เอ็กซ์ นะครับ ดูดุดันมากนะครับ พี่ติ่งขับมาให้พวกเราได้ดูนะครับ แล้วก็อยู่ข้างพี่ ไอ เอ็กซ์ สาม นะครับมาแล้วนี่ Volvo นะครับ ซี สี่สิบ อ๋อ นี่ฮุนไดโคน่านะครับ โอ้โหหล่อจริงๆ ได้เห็นคันได้เห็นคันจริงละ อันนี้ของคุณแก้วนะครับ ก็ โอ้โห อย่างงาม ว้าว ยอด อืม คันนี้ที่ผม อี สวยๆครับ นี่ออร่ากูดแคท นี่ก็มาถ่ายรูปกันนะครับ ก็ เก็บภาพบรรยากาศ ก็วันนี้ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ก็สำหรับงาน EVmeetDay นี่โอ้โหเป็นอะไรที่ ประทับใจมากนะครับต้องได้เจอพี่เอ๋พี่ติ่งพี่เวล แล้วก็หมอฟ้านะครับคุณ <coughs> แนนนะครับ ไปเจอทุกท่าน แล้วก็เจอพี่แชมป์ที่เป็นของ เอ็ม จี พี และท่านประธาน เอ็ม จี พี Thailand นะครับตอนนี้เดี๋ยวก็ถ่ายรูปนะครับ แล้วก็ <coughs> เดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ย ไปติดตามกันนะครับ เรื่อยๆเราคงมีคอนเทนต์อะไรประมาณนี้พาทุกท่านไปเที่ยวไปอะไร ก็ โอเค ไว้พบกันโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวไลน์ไทยแอนแนทด้วยครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราวันนี้ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ